รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ซีอาเซียน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะดิฉันชาลอตโทนวนิก
กระผมกอบศักดิ์ภูตระกูล
พบกับเราสองคนในรายการ AEC มีทางรวยซึ่งดูแล้วท่านผู้ชมจะรวยไปกับการเติบโตของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะ
AEC มีทางรวย
วันนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่ที่ไหนนะคะเนี่ยชุดนี้
เมืองไทยครับ
เมืองไทยค่ะนี่อยู่บ้านเรานะคะ วันนี้อยากที่จะพูดถึงเรื่องตัวธุรกิจแล้วถูกไหมคะ
ครับ
เพราะว่าเราเองเนี่ยเราทำรายการนี้มาก็เพื่อที่ต้องการให้ท่านผู้ชมเนี่ยรู้ว่าคือ know how เลยนะคะ คือรู้ว่าเราจะไป เปิดตัวในตลาดต่างประเทศใน AEC ในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนได้อย่างไรบ้างนะคะ จะถามดรเลย วันนี้ยิงคำถามตรงเลยว่า
ครับ
การที่เราเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ กับธุรกิจขนาด SME ธุรกิจรายเล็กเนี่ยค่ะ การที่จะไปทำธุรกิจในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยมันมีความยากง่ายได้เปรียบเสียเปรียบแตกต่างกันไหมคะ
ครับ ความจริงการเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยกับการเข้าสู่ AEC เนี่ยมีความแตกต่างกันเยอะเลยนะครับ
ค่ะ
ที่ผมเคยได้ยินมาก็คือว่ามีบริษัทขนาดใหญ่ของเมืองไทยหลายแห่งครับพยายามที่จะออกไปทำธุรกิจต่างประเทศมาระยะเวลาหนึ่งแล้ว
ค่ะ
บริษัทใหญ่เหล่านี้นะครับสิ่งที่พบก็คือว่าหลายๆ ครั้งไปทำธุรกิจต่างประเทศเนี่ยไม่ได้ง่ายครับ
ค่ะ
พอไม่ได้ง่ายเสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่าในโครงการแรกๆเนี่ยอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร
อืมค่ะ
เช่นทำแล้วไม่เจริญรุ่งเรืองขาดทุนบ้าง
ค่ะ
ปรากฏว่าบริษัทเหล่านี้นะครับที่ได้ยินมาเนี่ย ต้องไปทำประมาณ 2-3 โครงการครับ
ค่ะ
ถึงจะเกิดความเข้าใจว่าทำธุรกิจในต่างประเทศเนี่ยต้องทำยังไงแล้วทำยังไงถึงจะมีความเจริญรุ่งเรืองและกำไร
ค่ะ เป็นไปได้ไหมคะดรที่ว่าประเทศในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยนะคะยังมีหลายๆเรื่องที่อาจจะยังไม่ได้เป็นมาตรฐานที่ลงตัวเป๊ะอย่างเช่นเรื่องของกฎหมายในเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องแรงงานอะไรต่างๆมันเลยทำให้ยากกว่าที่เราอาจจะออกไปใน ยุโรปหรืออเมริกาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ผมความจริงนะครับไปทำธุรกิจต่างประเทศเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เริ่มต้นคือเราไม่รู้จักใครที่นั่น
ค่ะ
อันที่สองเราก็ไม่รู้จักกฎระเบียบของเขา
ค่ะ
อันที่3เนี่ยเราไม่รู้จักเรื่องของแรงงานว่าแรงงานเนี่ยมีลักษณะนิสัยอย่างไรแตกต่างกันและภาษาก็ไม่ใช่ภาษาเราด้วยครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือว่ากฎระเบียบต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาษี เราจะไปหาใครทำอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการที่ไปช่วงแรกๆเนี่ยก็จะต้องพยายามปรับตัว
ใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนแรกที่คิดรู้สึกว่าจะดีกำไรเนี่ยบางทีอาจจะไม่กำไรก็ได้
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นบริษัทใหญ่นะครับบริษัทเหล่านี้เนี่ยก็จะสามารถที่จะ
ค่ะ
ล้มแล้วก็ลุกขึ้นใหม่ได้เพราะว่ามีสายป่านยาวใช่
ค่ะ ในประเทศนั้นๆถูกไหมคะค่ะ
แล้วก็พอไปทำที่ใหม่ที่ใหม่ก็เริ่มเรียนรู้ครับแล้วพอสุดท้ายก็เริ่มเก่งพอโครงการที่3ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นโครงการที่เริ่มกำไรต่อเนื่อง
ค่ะ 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 คือมีกำลังพอที่จะเหมือนกับเขาเรียกว่า try and error ถูกไหมคะก็คือว่าการลองผิดลองถูกนะคะ
ใช่ครับ ใช่มีสายป่านที่ยาวเพียงพอแต่ถ้าเกิดเป็นบริษัทเล็กๆเนี่ยครับการไปต่างประเทศเนี่ยก็จะลำบากนิดนึงมีความท้าทายครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปแล้วเนี่ยเกิดปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยสายป่านเราไม่เพียงพอแล้วก็มีเงินแค่นี้ครับถ้าเกิดพอไปเกิดปัญหาขึ้นปุ๊บเนี่ยก็อาจจะต้องกลับบ้านหลายคนผมเคยได้ยินมาว่าพอไปถึงเสร็จแล้วเนี่ยพอไปทำให้ประสบความสำเร็จก็กลับบ้านมาอยู่เมืองไทยอันนั้นก็เป็นเรื่องที่เราต้องคิดดีๆครับว่าเราจะเตรียมตัวเตรียมการอย่างไรเพื่อเราจะสู่การเดินออกไปสู่การทำธุรกิจในต่างประเทศโดยเฉพาะใน
ค่ะ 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 ค่ะ
AEC ได้ครับ
คิดว่าธนาคารเนี่ยจะมีบทบาทในการช่วยให้คำแนะนำลูกค้ายังไงได้บ้างอะคะ
ครับหัวใจสำคัญทั้งหมดครับอยู่ที่ว่าเราต้องเตรียมการสร้างความรู้ของเราให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับ
อืมค่ะ
ซึ่งในจุดนี้นะครับในตัวธนาคารเองก็ทำหลากหลายอย่างครับ
ค่ะ
อย่างช่วงที่ผ่านมาเราก็จะจัดสัมมนาอยู่เรื่อยๆนะครับว่าอย่างเช่นตอนมีอยู่ช่วงหนึ่ง
ค่ะ
พม่าเนี่ยเป็นที่ที่สนใจทุกคนเลยครับเราก็จัดสัมมนาว่าการไปทำธุรกิจในพม่าเนี่ยคืออะไรเชิญผู้ที่รู้จริงๆเนี่ยมาเล่าให้ฟัง
ค่ะ อืม
และขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จัดสัมมนาเรื่อง AEC มีครั้งหนึ่งเราจัดทั้งกรณีของเวียดนาม
ค่ะ
อินโดนีเซียแล้วก็ตัวของอย่างสปป.Laos เราก็จัดพร้อมกันอันนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความเข้าใจว่าการไปทำธุรกิจในต่างประเทศเนี่ยมีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะในครั้งนี้นะคะเราก็จะตามไปดูธนาคารกรุงเทพที่มีการจัดสัมมนาให้กับทางลูกค้านะคะจากประเทศไทยไป ซึ่งก็จะมีในหลายแง่มุมมากนะคะและที่ดีมากก็คือว่ามีแง่มุมของคนที่ว่าไปแรกๆยังไม่ประสบความสำเร็จล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่เรียกว่าเล่นจริงเจ็บจริงที่เราหาที่ไหนไม่ได้นะคะเชิญติดตามในช่วงหน้านะคะอย่าพลาดค่ะ
หลังจากร่วมเดินทางในเส้นทางมิตรภาพมาแล้วกว่าทศวรรษ ในครั้งนี้ ช้างจับมือสโมสรฟุตบอลเอเวอร์ตันร่วมลงนามสัญญาให้การสนับสนุนต่อเนื่องอีก 3 ปี พร้อมร่วมเฉลิมฉลองภายใต้แนวคิด ช้างเอเวอร์ตัน More Good Years Celebrating 10 Years of Friendship ถือเป็นมิตรที่ก้าวเดินเคียงข้างกันสู่ความสำเร็จ ร่วมสานต่อกิจกรรมเพื่อการพัฒนาวงการฟุตบอลไทยอย่างต่อเนื่อง โดยในพิธีลงนามสัญญาได้รับเกียรติจากคุณฐาปนสิริวัฒนภักดี กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และมิสเตอร์โรเบิร์ตเอลสโตน CEO สโมสรเอเวอร์ตัน พร้อมสักขีพยานร่วมงานอย่างคับคั่ง นอกจากนี้เพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง 10 ปีแห่งมิตรภาพ ช้างจึงมอบประสบการณ์ระดับโลกเอาใจแฟนบอลกับกิจกรรม More Good Year ลุ้นบินลัดฟ้าสู่ดินแดนเมืองผู้ดีประเทศอังกฤษ สัมผัสประสบการณ์สุด exclusive ชม home match การปะทะแข้งระหว่างทีมทอฟฟี่สีน้ำเงินกับทีมปีศาจแดง พร้อมกระทบไหล่นักเตะคนโปรดในช้าง VIP Box ณ สนามกูดิสันพาร์คสเตเดียม รวมทั้งสิ้น 6 รางวัล รางวัลละ 2 ที่นั่ง เพียงส่งรูปคุณคู่กับเพื่อนและผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มช้างในคอนเซปต์มิตรภาพดีๆที่ยั่งยืน เหมือนช้างที่อยู่คู่กับเอเวอร์ตันยาวนานถึง 10 ปี ผ่านแฟนเพจช้าง www.facebook.com/changworld ได้ตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคม ถึง 4 เมษายน 2557 ยิ่งโหวตมากยิ่งมีสิทธิ์มาก